ทำแว่น custom อันที่ 2 ให้พี่ป๊อปปองกูล EP 1 ครับ สืบเนื่องมาจากแว่น custom อันก่อนที่ผมทำให้พี่ป๊อปแกครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะ ผมเห็นแกครับใส่บ่อยตามรายการอยู่นะครับ เห็นแล้วก็ปลื้มใจครับศิลปินที่ผมชอบเนี่ยใส่แว่นที่ผมทำให้เองกับมือเลยครับ แต่ก็แอบสังเกตเห็นว่าแว่นมันหนีบๆขมับพี่ป๊อปไปหรือเปล่านะ คือรอบก่อนที่ผมทำให้แกไปอะครับ ผมทำขนาดตามแว่นตาส่วนใหญ่ที่มีตามท้องตลาดเลยครับ เพราะไม่ได้มีโอกาสไปวัดใบหน้าแกหรอกครับ รอบเนี่ยผมก็เลยทักไปหาแกครับ ว่าอยากจะทำให้อีกอันนึง แล้วแกเนี่ยก็นัดเข้ามาวัดใบหน้ากับผมที่ร้านเลยครับ ส่วนทรงแว่นรอบเนี่ยครับผมก็อยากให้เป็นทรงกลมอยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าพี่ป๊อปแกใส่แว่นทรงกลมเนี่ยแล้วก็ดูเข้ากับแกดีนะ แต่ผมเนี่ยก็อยากเพิ่มลูกเล่นให้อีกนิดนึงเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นทรงนี้ครับ ส่วนลายอาซิเตตเนี่ยผมก็อยากให้มันสว่างขึ้นมาหน่อยครับ แต่ก็อยากให้คงความเป็นลายกระเหมือนเดิมครับ ส่วน EP เนี่ยครับก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังส่งไม่ได้ครับ เพราะว่ายังมีคลิป on อีก EP หนึ่งครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ สนใจทำแว่นที่ออกแบบจากใบหน้าของคุณโดยเฉพาะนัดหมายได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ